สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้พี่เฌอมีกับน้องมินดาจะพามาเที่ยวในอรัญนะคะ พอดีมีงานค่ะ ยังไงก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ที่อรัญนะคะ ก็มีงาน Food Festival นะคะ 2023 เป็นเทศกาลอาหารค่ะ จะมีทั้งศิลปะอาหารและวัฒนธรรม 5 ชาติพันธุ์นะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคมนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในตัวอรัญแล้วค่ะ รถก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะวันนี้มีงานนะ ใกล้ถึงงานแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ งานจัดอยู่หน้าองค์พระสยามเทวาธิราชเลยนะคะ นี่ค่ะ องค์พระสยามเทวาธิราช นี่ค่ะ ตรงข้ามกันเลย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมินดา โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยค่ะ
ด้านในกำลังมีการแสดงเปลี่ยนหน้ากากของจีนพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เห็นไหมเป็นหน้ากากสีทองแล้วเห็นไหมคะ สีน้ำเงินด้วย เขาจะเปลี่ยนหน้ากากไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนอีกแล้วเห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นหน้าใหม่อีกแล้วลูก เดี๋ยวเขา จะเปลี่ยนหน้ากากอีกแล้วนะ คอยดูนะ จะมีคอยดูนะ นานเปลี่ยนแล้วคอยดูนะนานเห็นไหมคะ เป็นสีเขียวแล้วลูก
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวเดินงานกันต่อค่ะ ร้านแรกนี่เลยค่ะ ขนมครกแจกฟรีค่ะ ขนมครกชาววังหอมๆกรอบๆเลยนะคะ ใส่กระทงใบตองน่ารักมากเลยค่ะ มีหลายเตามากเลยค่ะ ทำไม่ทันเลยนะคะ แจกฟรีจ้า ส่วนร้านนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ทั้งเมลอนปั่นสด รังผึ้งสดและอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นสินค้าโอท็อปของสระแก้วค่ะ ต่อไปจะเป็นโซนของกินทั้งนั้นเลยนะคะ ตามสองสาวไปดูกันเลยค่ะ พี่เชอมีเจอที่ปล่อยพลังแล้วค่ะ ไปกันเลย เต็มที่เลยค่ะพี่เชอมี มีเพื่อนเล่นยิ่งสนุกเลยนะคะ
น้องมินดาก็อดใจไม่ไหวค่ะ เห็นพี่เฌอมีเล่นสนุกอยากขึ้นไปเล่นด้วยค่ะ ขอนิดนึงก็ยังดีค่ะ ร้านนี้เป็นรถขายไอศกรีมค่ะ น่ารักมากเลย คนต่อแถวยาวเลยนะคะ ของกินเยอะมากๆค่ะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะ ยิ่งเดินก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ ร้านนี้เด็กๆต้องชอบแน่เลยค่ะ เป็นไอติมมะพร้าว เดี๋ยวพาเด็กๆมานั่งกินกันค่ะ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะคะ เป็นช่วงเย็นกำลังเดินสบายๆเลยค่ะ ขออย่างเดียวฝนอย่าตกก็พอนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งกินทั้งเล่นสนุกกันเลย เดี๋ยวจะพาเด็กๆกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเด็กๆจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะได้ไม่พลาดนะ ไหว้พระสยามเทวาธิราชก่อนกลับกันก่อนนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ